ด้านของตำรวจจันทบุรีแถลงจับผู้ต้องหางัดตู้ ATM สูญเงินกว่า 700,000 สารภาพก่อเหตุเพราะหนี้พนันค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอรรถพงศ์สุนทรวิพาทรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกเสกสรรศรีเพริศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีพันตำรวจเอกพีรพลเสลารัตน์ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหางัดตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยบริเวณหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีถนนพญาตรังค่ะ เหตุเกิดเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยนางสาวพลอยจันทร์เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะได้แจ้งความว่าตู้ ATM ถูกงัดและเงินสดหายไป 765,000 บาทหลังรับแจ้งพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์ค่ะได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามคดีจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายวันชัยหรือนายเอกอายุ 37 ปีเป็นชาวอำเภอโป่งน้ำร้อนใช้รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุในช่วงกลางดึกโดยใช้ลวดเชื่อมผ่าตู้ ATM และกล่องบรรจุเงินซึ่งต่อมาเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 23 มิถุนายนเจ้าหน้าที่สนธิกำลังเข้าปิดล้อมบ้านผู้ต้องหาในตำบลโป่งน้ำร้อน และสามารถจับกุมตัวได้นะคะพร้อมกับของกลางเงินสดกว่า 200,000 บาทเสื้อผ้าชุดก่อเหตุรถจักรยานยนต์ลวดเชื่อมสายไฟและสีสเปรย์ค่ะซึ่งจากการสอบสวนนายวันชัยให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงเนื่องจากติดหนี้พนันและบ้านเนี่ยเพิ่งจะถูกไฟไหม้จึงต้องหาเงินมาใช้หนี้โดยก่อนหน้านี้เคยพยายามงัดตู้ ATM ธนาคารออมสินในอำเภอมะขามแล้วนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะลักลอบใช้กระแสไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ10 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็พอรู้เราว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนทางโป่งน้ำร้อน ซึ่ง มีปัญหาทางด้าน เขาบ้านเขาเกิดไฟไหม้นะครับ แล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย ก็อาจจะคิดชั่ววูบนะครับ ที่จะมาก่อเหตุในครั้งนี้ แต่การสืบสวนเราก็ดูจาก กล้องวงจรปิดต่างๆครับก็พบว่าลักษณะรูปความสันฐานของคนร้ายเนี่ยน่าจะ เป็นนายเอกนะครับ ทางชุดสืบสวนก็ได้เกาะติดนะจนกระทั่งทราบว่านายเอกในบ้านอยู่โป่งน้ำร้อน ส่วนหนึ่งเอาไป ใช้หนี้นะครับเขาเอารถไปจำนำไว้ แล้วก็ใช้หนี้ เจ้าหนี้ต่างๆหลายรายนะครับ รวมแล้วประมาณ 200,000 กว่าบาท